ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ทอดผ้าไตรบังสุกุลแรกนะครับซึ่งเป็น บังสุกุลเปิดในวันนี้เราได้รับเกียรติสองไตรสองท่านนะครับเราจะทำพิธีทอดถวายบนเมรุ บนฌาปนสถานนะครับทางฝ่ายผู้ช่วยพิธีกรคงจะพร้อมนะครับ ครับท่านที่หนึ่งครับเราจะทำการทอดถวายทีละท่านนะครับ ท่านที่หนึ่งครับเรียนเชิญท่านสจธีรวัฒน์ทุมดีนะครับ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม เขต อำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับเรียนเชิญครับท่าน โอกาสนี้ก็ได้รับความเมตตาครับกราบนิมนต์พระอธิการสอนชัยสรานันโทจากวัดหนองนาในครับกราบนิมนต์เป็นองค์พินาผ้าไตรบังสุกุลแรกครับชุดแรกครับกราบนิมนต์ครับ ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพระคุณท่านจากวัดหนองบัวสันตุวัดหนองบัวใต้วัดหนองบัวกาเหรียญวัดหนองนาในวัดชนวนนะครับวันนี้ท่านให้ความเมตตา นะครับได้มาร่วมพิธีเป็นเนื้อนาบุญให้กับทุกคนทุกท่านได้สร้างบุญในวันนี้ครับนมัสการขอบพระคุณ กับโอกาสนี้กับเรียนเชิญท่านประธานและทุกท่านครับประนมมือบำเพ็ญกุศล พร้อมกันครับ สาธุนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่สองครับ ครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่าน วีรยุทธ์ตันประสาทครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสันตุครับเรียนเชิญครับท่าน ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูปฏิวีรธรรมด็อกเตอร์นะครับจากวัดหนองบัวแปะครับ เป็นองค์พินาผ้าไตรบังสุกุลที่สองครับกราบนิมนต์ครับ ท่าน ให้ครับมีเจ้าบ่าวเลย มันมันมันบ่เห็นอันนี้ มันเหลียวบ่เห็น มันเหลียวบ่เห็น ครับโอกาสนี้ ครับโอกาสนี้เรียนเชิญทุกคนทุกท่านครับ ประนมมือบำเพ็ญบุญพร้อมกับท่านวิรยุทธ์ครับ สาธุ ครับก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณท่านทั้งสองรูป ขอบพระคุณท่านสจธีรวัฒน์ทุมดีท่านอดีตนายกวีรยุทธ์ตัมประสาทเป็นอย่างยิ่งครับผม ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธี ทอดผ้าบำเพ็ญกุศล นะครับทอดผ้าบังสุกุลนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชุดนะครับ ขณะนี้ทางฝ่าย ในศาลาพิธีนะครับคุณพ่อแสนมกนายกทั้งสองท่านก็ ก็ดำเนินการอยู่นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านเจ้าภาพก็ ก็มีความประสงค์ที่จะให้ พี่น้องได้ร่วมทำบุญนะครับ ในการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานในการทอดผ้าบังสุกุลทุกคนทุกท่านนะครับแต่ก็ด้วย หลายๆอย่างจนใจด้วยเวลาแล้วก็อะไรต่างๆครับก็ขอได้รบกวนท่านเป็นตัวแทนในวันนี้ทั้งเจ็ดชุดเลยนะครับเป็นตัวแทนของทุกคนทุกท่านนะครับ ครับในชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อำนวยแก้วบุตรสาครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บุญรองด้วงบุญดี ท่านที่สามครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยวิทยา ราชาหมื่นครับ ท่านต่อไปครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยสุบินราชาหมื่นครับ ท่านต่อไปครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยลักมณีพาหพรหม และท่านที่หกครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยกวีสุวรรณธาดาครับ เรียนเชิญในชุดที่หนึ่งทั้งหกท่านครับ หลังจากที่ไป รับผ้ารับแล้วก็นั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะกล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับ ครับจะพร้อมแล้วเราก็กล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ครับหลังจากที่วางผ้าเสร็จแล้วก็เรียนเชิญท่านกลับเก้าอี้รับรองเลยนะครับ ครับในชุดที่สองนะครับท่านที่หนึ่งครับเรียนเชิญท่านรองประสิทธิ์ป้อมชาดานะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสันตุ ท่านที่สองเรียนเชิญท่านสบตบุญเฮืองโพแสงดา ท่านที่สามเรียนเชิญท่าน อดีตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวสันตุคุณพ่อบุญมากโคตรไกรสอน ท่านที่สี่ครับเรียนเชิญท่านผอ.กัจจพันธ์กระต่ายทอง ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวสันตุ ท่านที่ห้าครับเรียนเชิญท่านสอบต.อุทัยนนทศรี และท่านที่หกครับ เรียนเชิญท่านร้อยตำรวจโทถาปกรณ์พลอุทธปาครับ เรียนเชิญทั้งหกท่านในชุดที่สองครับ ครับเรากล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ต่อไปชุดที่สามนะครับสาธุดังก็ได้บุญเยอะนะครับ ในชุดที่สามนะครับ เรียนเชิญท่านที่หนึ่งครับเรียนเชิญคุณรัชนีกรนพไทยสงฆ์ครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญท่านดรวิมลจำปานิน ข้าราชการบำนาญจากจังหวัดขอนแก่นครับ ท่านที่สามครับเรียนเชิญคุณพ่อสมศักดิ์บุญชู ท่านที่สี่เรียนเชิญคุณพ่อทองแหวน จำปานิน เป็น สามีนะครับ พี่ชายใช่ไหมครับอ๋อครับผม ลำดับต่อไปท่านที่ห้าครับเรียนเชิญคุณพ่อสมหมายตันประสาทครับ ท่านที่หกครับเรียนเชิญคุณพ่อสมัยมะลิเลิศครับ เรียนเชิญในชุดที่สามทั้งหกท่านนะครับ ครับถือซองไว้ก่อนเด้ออ่ะเฮาสิว่าคำถวายซะก่อนเนาะเพื่อความสมบูรณ์ ครับเหลืออีก สองท่านนะครับก็กำลังเดินทางมานะครับ เหลือแต่คนหนุ่มเนาะ <laughs> เออ เหลือแต่คนคนหนุ่มปิดท้ายน้อยหนึ่งนะครับถ้าจะเข้า ครับ บุญบุญนี่อย่าเฝ้าเพิ่นว่า โอเคนะครับเรายกซองขึ้นนะครับเราจะกล่าวพร้อมกันนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ต่อไป จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่สี่นะครับ ชุดที่สี่ครับท่านที่หนึ่งนะครับ เรียนเชิญ คุณพ่อบุญตาโพเทพาครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญคุณพ่อสุชาติพิมพ์จันทร์ครับ ท่านที่สามครับเรียนเชิญคุณพ่อสนิทไอยะครับ ท่านที่สี่ครับเรียนเชิญคุณพ่อบุญยังมะลิเลิศครับ ท่านที่ห้าครับเรียนเชิญคุณพ่อสุนทรรินรุตครับ และท่านที่หกเรียนเชิญคุณพ่อสุเทพ โพไทย นะครับเรียนเชิญในชุดที่สี่ทั้งหกท่านครับ ครับเราจะถือ ถือซองปัจจัยไทยธรรมไว้ก่อนนะครับ ยกขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะกล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับวันนี้พร้อมแล้วนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ครับต่อไปในชุดที่ห้านะครับ ชุดที่ห้านะครับท่านที่หนึ่งครับเรียนเชิญคุณแม่ละไมบุ้งทองครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยเสถียร เกี้ยงก่อนแก้วครับ ท่านที่สามครับเรียนเชิญคุณพ่อสุริโยโพเทพาครับ ท่านที่สี่นะครับเรียนเชิญคุณพ่อสิงห์ม่อมีสุขนะครับ ท่านที่ห้าครับเรียนเชิญคุณพ่อสมศิลป์ภาพรครับ และท่านที่หกครับเรียนเชิญคุณพ่อประมวลแก้วกัลยาครับ โอ้คุณพ่อสุริโยอยู่น้ำจุดผู้เฒ่าเป็นคุณพ่อเลยเนาะคุณพ่อสุริโย ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ เอาเรามาอยู่น้ำจุดผู้เฒ่าเลยเขียนคุณพ่อพร้อมเลย ครับผมคุณพ่อสมศิลป์ภาพรอีกท่านหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับระยะของมัน ไทย นี่
มีทุกๆท่าน มีเรื่องสามี
ครับพนมมือพร้อมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ต่อไปในเป็นชุดที่หกนะครับ ชุดที่หกครับท่านที่หนึ่งครับเรียนเชิญคุณปอเรียมแสงชารี ข้าราชการบำนาญจากจังหวัดขอนแก่นครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญคุณวีรศักดิ์จำปานินจากจังหวัดขอนแก่นครับ ท่านที่สามครับเรียนเชิญคุณแม่สมหมายไกรจันทรครับ ท่านที่สี่ครับเรียนเชิญคุณแม่สนั่นบินรุต ท่านที่ห้าครับเรียนเชิญคุณแม่สำราญบินรุต และท่านที่หกครับเรียนเชิญคุณสงุนร้อยพุทธจากจังหวัดสระแก้วครับเรียนเชิญในชุดที่หกครับ
นางมาตามท้องก็ย้ายผม ท้องท้อง แล้วตามเลี้ยงอยู่ นางตามเลี้ยงมา
แม่ คนดีเลย
ท้อง นางคือท้อง
ขอบคุณเคอรี่นะฮะ ไว้ใจได้กับเคอรี่ครับทรงในทุกหมองเนาะไอ้สุดยอด นะครับนี่คือบริการรุดหน้าของ ที่เข้ามาฆ่าไปรษณีย์ไทยของเรานะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับบัดนี้เราจะกล่าวคำถวายพร้อมกันครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับซึ่งชุดนี้ก็จะเป็น ชุดของญาตินะครับหลังจากที่ท่านวาง ซองปัจจัยไทยธรรมเสร็จแล้วนะครับก็ได้ให้รอรับการพิจารณาจากคณะพระคุณท่านนะครับ ชุดที่เจ็ดครับท่านที่หนึ่งครับเรียนเชิญคุณพ่อประยง ดินรุตนะครับ ก็เป็นสามีอันสุดที่รักของผู้วายชนนะครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญคุณพ่อสุวรรณจำปานินครับ ท่านที่สามครับเรียนเชิญ
นั่งวงแรกนะ
คุณพ่อหนูจันทร์จำปานินครับ ท่านที่สี่เรียนเชิญคุณแม่บัวพันธ์บัวพรครับ ท่านที่ห้าเรียนเชิญคุณพ่อคำพันธ์จำปานิน และท่านที่หกครับเรียนเชิญคุณพ่อสุพันธ์จำปานินครับเรียนเชิญในชุดที่เจ็ดโอกาสนี้ครับ ครับตอนนี้เราประนมมือนะครับ จะพร้อมแล้วนะครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุ ครับเอาโอกาสนี้ กราบนิมนต์คณะพระคุณท่านได้พิจารณาผ้า บังสุกุลครับกราบนิมนต์ครับ เรียนเชิญท่านประธานและทุกคนทุกท่านครับประนมมือบำเพ็ญกุศล พร้อมกันครับ สาธุนมัสการขอบพระคุณพระคุณท่านนะครับขอบคุณ ตัวแทน ของท่านผู้เกียรติวันนี้ทั้งเจ็ดชุดนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับก็เป็น กุศล อานิสงส์ในการส่งดวงวิญญาณให้กับคุณแม่สายัณห์จำปานินสู่สวงสวรรค์นะครับท่านผู้มีเกียรติครับ ร่างอันไร้วิญญาณนะครับสรีระสังขาร อันไร้วิญญาณของคุณแม่สายัณห์ จำปานินนะครับท่านผู้นี้ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นคนดีในสังคม นะครับเป็นผู้ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนานะครับเป็นที่รักของทุกคนในวันนี้ท่านได้จากไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการรำลึกและก็ไว้อาลัยกับดวงวิญญาณของท่านวันนี้ทางด้านเจ้าภาพนะครับก็ได้มอบหมายให้กระผม ได้นำเรียนประวัติของท่านพอสังเขปให้กับท่านผู้มีเกียรติได้ รับทราบนะครับ ครับลำดับต่อไป นะครับขอนำเรียนประวัติของผู้วายชนครับ ครับผม ครับสำหรับประวัติของ ผู้วายชนในวันนี้นะครับ ชื่อของท่านตามบัตรประชาชนนะครับก็คือ นางสายันจำปานิน เกิดเมื่อวันที่สิบ พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่บ้านหนองบัวสันตุ ตำบลหนองบัวสันตุอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อทุยคุณแม่แว่นจำปานิน มีพี่น้อง ร่วมสายโลหิตทั้งหมดเจ็ดคนดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง นายทองแหวนจำปานิน ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ สอง นายสุวรรณจำปานิน ยังมีชีวิตอยู่ สาม นายหนูจันจำปานิน ยังมีชีวิตอยู่ สี่ นางสายันจำปานินผู้วายชน ห้า นางบัวผันบัวพรยังมีชีวิตอยู่ หก นายคำพันธ์จำปานินยังมีชีวิตอยู่ เจ็ด นายสุพันธ์จำปานินยังมีชีวิตอยู่ คุณแม่สายันจำปานินท่าน จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านหนองบัวสันตุตำบลหนองบัวสันตุอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม เมื่อจากท่านที่ หลังจากที่ท่านจบการศึกษา ในภาคบังคับในสมัยนั้นแล้วนะครับคุณแม่สายันจำปานินท่านก็ได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำไร่ไถนา ดูแลเลี้ยงดูพี่น้องน้องๆนะครับกับพ่อกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดมานะครับจนถึงอายุครบในการจะมีครอบมีครัวนะครับ คุณแม่ก็ได้สมรสกับคุณพ่อประยงรินรุต ซึ่งมีบุตรด้วยกันสองคนดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายชัยรัตน์รินรุตปัจจุบันเป็นโสดอยู่บ้านหนองบัวสันตุ และสอง นายบุหลันรินรุต ประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สมรสกับนางสมลักษณ์บุญชู มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน อุปนิสัยใจคอของคุณแม่สายัน จำปานินท่านเป็นบุคคลที่ ร่าเริงแจ่มใส มีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นคนมีนิสัยดีช่วยเหลือผู้อื่น ญาติมิตรพี่น้องให้ความรักให้ความเคารพเป็นอย่างสูงตลอดมาท่านเลี้ยงลูกด้วยศีลด้วยธรรม ด้วยหลักธรรมประจำใจมีคุณธรรมสั่งสอนให้ลูกๆได้ทำแต่ความดีตลอดมาครับท่านผู้เกียรติครับ ประวัติการเจ็บป่วยและวาระสุดท้าย คุณแม่สายันจำปานิน เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า คุณแม่สายัณห์ก็ได้มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย อยู่มาเรื่อยๆจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่สายัณห์ มีอาการปวดหลังอย่างรุนแรงครับท่านผู้เกียรติครับ ลูกๆและสามี ก็ได้นำคุณแม่ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลยางศรีสุราษฎร์ คุณหมอได้วินิจฉัยว่า คุณแม่เป็นโรคในช่องท้อง นะครับลูกๆก็ได้พาไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุรีเวชจังหวัดร้อยเอ็ด คุณหมอที่โรงพยาบาลจุรีเวชก็ได้บอกกับลูกๆว่า คุณแม่เป็นโรคร้ายแรงในช่องท้องนะครับลูกๆก็ได้พาตัวคุณแม่ กลับมาพักที่บ้านดูแลอาการอย่างใกล้ชิดนะครับตามคำสั่งคำแนะนำของคุณหมอเสมอมานะครับ แต่อาการต่างๆนะครับด้วยอายุมากขึ้นด้วย นะครับอาการของคุณแม่ก็ทรุดลงมาโดยตลอดนะครับไม่ดีขึ้นเลยครับ จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่สายัณห์ ได้อ่อนแรง ลงเรื่อยๆในที่สุดแล้ว คุณแม่สายัณห์จำปานิลท่านก็ได้สิ้นลมหายใจ ต่อหน้าลูกๆและหลานญาติมิตรพี่น้องไปอย่าง ด้วยอาการสงบเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ หกสิบห้า ปี ท่านประธานที่เคารพท่านผู้มีเกียรติที่รักครับ เมื่อครั้งที่คุณแม่สายัณห์จำปานิลท่านมีชีวิตอยู่นั้นนะครับ ท่านก็เป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราท่านนะฮะมีสิ่งใดที่ท่านได้ทำแล้วเกิดความทุกข์ยากลำบากต่อจิตใจพี่น้องเพื่อนบ้านหรือพี่น้องในชุมชนต่างๆนั้นนะครับก็ขอให้ท่านได้อโหสิกรรมให้กับดวงวิญญาณของท่านในวันนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าสิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีเป็นกุศลธรรม เป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องมีความชื่นชอบชื่นชมสบายใจแล้วนั้นนะครับก็ขอให้ได้เป็น พลังส่งผล ให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สายัณห์จำปานิล มีสุคติ บนสวงสวรรค์ ด้วยเถิด ครับท่านผู้เกียรติครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับดวงวิญญาณครับก็ขอเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้เกียรติครับ ได้นั่งด้วยอาการ สงบนิ่ง ประมาณ นาทีหนึ่งครับ เชิญครับ ครับขอบคุณครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธี อันสำคัญนะครับเป็นพิธีทอดผ้า ไตรบังสุกุลนะครับสำหรับท่านประธานในวันนี้นะครับ ครับโอกาสนี้ครับกระผม เรียนเชิญท่าน พันตำรวจเอกวีรชาติสุบงกฎ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรยางศรีสุราษฎร์ ได้ทำพิธีทอดผ้าไตร บังสุกุลครับโอกาสนี้เรียนเชิญครับ ครับขอได้รับความเมตตาครับกราบนิมนต์ท่าน พระอธิการประเคนวุฒิธรรมโม เป็นองค์พิจารณาผ้าไตร บังสุกุล กราบนิมนต์ครับ ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านครับประนมมือมาเป็นกุศลพร้อมกันครับ สาธุครับนมัสการขอบพระคุณท่านพระอธิการ ประเคนวุฒิธรรมโม เป็นอย่างสูงยิ่งครับ กับขอบพระคุณท่านประธานท่านพันตำรวจเอก วีรชาติสุบงกฎ นะครับในวันนี้ท่านให้ความเมตตามาเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจร่างของคุณแม่สายัณห์จำปานิลในวันนี้ครับ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการวางดอกไม้จันทน์นะครับหนองบัวสันตุของเราก็จะขึ้นสองข้างนะครับแล้วก็ลงตรงกลางนะครับ ครับในนามของเจ้าภาพในวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ ทางด้านท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณานะครับมาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่สายัณห์จำปานิลในวันนี้นะครับ เจ้าภาพก็คงจะไม่มีอะไรที่จะ ตอบแทนใน น้ำใจอันดีงามของท่านนะครับ ก็ มีของชำร่วยแล้วก็มีห่อกับข้าวอาหารนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณในวันนี้นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับท่านไหนที่จะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางทางรถทางเรือทางอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพครับหลังจากเสร็จ งานเรียบร้อยนะครับก็เรียนเชิญท่านร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจให้กับญาติของผู้วายชนในวันนี้นะครับกระผม
เงินทำบุญ ทำเก็บนี่ทำบุญเลย
ครับก่อนที่จะจบตรงนี้นะครับมีเพิ่มเติมนะครับเริ่มห้องมือไหน ห้องมือไหน ครับหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับก็จะมี อาการ ทำบุญต่อเลยนะครับ เฮ็ดบุญต่อเลยเด้อมืออื่นเป็นมือโฮมโลดว่าสั้น นะครับก็เก็บดูกแล้วก็โฮมเลยนะครับวันนี้หลังจากที่ฌาปนกิจร่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เจ้าภาพก็จะกลับไปตั้งกองบุญต่างๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะเก็บอัฐินะครับแล้วก็นำอัฐิไปแล้วก็ ทำบุญอุทิศเลยนะครับก็ประกาศบอกบุญไปยังท่านผู้มีเกียรติหรือว่าบอกต่อๆกันไปนะครับว่าเราจะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเลยนะครับในวันพรุ่งนี้ให้กับทำบุญอุทิศหายกับคุณแม่สายัณห์จำปานิลเลยนะครับก็ขอแจ้งทุกคนทุกท่านครับครับวันนี้กับผมสังคมพิมพ์ขวัญก็ขอยุติการทำหน้าที่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ